อย่ามาล้อเล่นนะ มันไม่มีทางที่ยูอิจิจะมาชอบฉันได้หรอกนะ
นี่อะไรของเธอนะ
ถ้านายเห็นนี่แล้วยังกล้าพูดคำเดิมอยู่ไหม
ไม่รู้หรอกนะว่าเธอคิดอะไรอยู่แต่มิฟูยุได้ถอดเสื้อออกมาชื่อของผมคือโคจิเมะยูอิจิอยู่ชั้นม.4 ผมได้วางแผนไว้ว่าหลังสอบเข้าเสร็จจะสารภาพรักกับเพื่อนสมัยเด็กของผมมิชูฮาชิมิฟูยุนะแต่ว่า วันเวลาก็ผ่านไป โดยที่ผมไม่สามารถรวบรวมความกล้าที่จะสารภาพรักได้
Morning ยูอิจิ
อรุณสวัสดิ์วันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะถึงจะไปคนละโรงเรียนกันแต่จนกว่าจะไปแยกกันที่สถานี เราสองคน ก็เดินไปโรงเรียนด้วยกันเสมอ
ยูอิจิเน็กไทนายเบี้ยวอยู่นะ
ๆมา
ภาพลักษณ์ก็สำคัญนะรู้ไหม
ขอบคุณเธอมักจะทำแบบนี้ให้ผมเสมอๆ เธอนั้นช่างพึ่งพาได้จริงๆถ้าเป็นไปได้ อยากจะสารภาพรักวันนี้นะ แต่ว่าอีกฝ่าย จะมีความรู้สึกเดียวกับผมหรือเปล่านะ
นี่ยูอิจิ
มามีอะไรเหรอ
นายทำหน้าแปลกๆอยู่นะหรือว่า นายกำลังมีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่เหรอ
มันก็ไม่ถึงกับเรียกว่า เรื่องไม่ให้สบายใจหรอกนะ
เข้าใจละแต่ถ้ามีเรื่องอะไรก็มาปรึกษาฉันได้เลยนะ
ขอบใจนะมิฟูยุ เธอนี่พึ่งพาได้จริงๆ สำหรับผม มิฟูยุนั้นเปรียบเหมือนนางฟ้า เธอทั้งสวยและใจดี ถ้าเกิดผมได้เป็นแฟนขึ้นมาชีวิตผมจะมีความสุขขนาดไหนกันนะ
จู่ๆอะไรของนายเนี่ยแน่ใจนะว่าไม่เป็นอะไรเนี่ย
มันไม่ใช่อะไรที่เธอต้องกังวลหรอกผมโอเค
ถ้าอย่างนั้น ก็แล้วไปนะจะว่าไป วันอาทิตย์นี้นายว่างหรือเปล่าอะ
ก็ว่างนะ
ถ้างั้นก็ไปดูหนังเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิพอดีว่ามีหนังโรแมนติกออกใหม่เนี่ย ก็มันเหมือนกันกับทุกๆครั้งไงล่ะ
ผมเองก็อยากดูเรื่องนั้นเหมือนกันอยู่พอดีเลยแหละ ผมกับมิฟูยุนั้นเป็นพวกคอหนัง การไปดูหนังแล้วนั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเธอนั้นมันเป็นอะไรที่สนุกมาก
โอเค ถ้างั้นนัดเจอกัน10 โมงนะ
โอเค
ตื่นเต้นจังนะ ตอนช่วงสอบเข้าก็อดดูไปตั้งนานเลย
จะว่าไป เธอนี่ชวนผมไปดูหนังด้วยกันตลอด แต่ไม่เห็นชวนคนอื่น ไปดูด้วยเลยไม่ใช่เหรอ
ก็ดูกับนายมันสนุกนี่นา
คำพูดแบบนี้ของเธอ ก็ทำให้ผมดีใจเสมอ หรือว่าเธอจะมีใจให้ผมจริงๆข่าวหรือว่าเธอมีแฟนแล้วก็ไม่มี ถ้าอย่างนั้น นี่อาจเป็นโอกาสทองในการสารภาพรักของผมก็ได้ นี่ มิฟูยุ ผมน่ะ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยากจะให้เธอรู้น่ะ
อะไรเหรอ
ตอนนี้แหละ ถ้าผมบอกความรู้สึกของผมไปตอนนี้ มันต้องสำเร็จแน่ๆผมชอบเธอนะ มิฟูยุ จริงอยู่ว่าเราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ว่าต่อจากนี้ ผมอยากอยู่กับเธอในฐานะแฟนนะ พูดออกไปละ คำสารภาพของผม ที่เหลือก็รอแค่คำตอบสินะ
อย่ามาล้อเล่นกันนะ ไม่มีทางที่ยูอิจิจะมาชอบฉันได้หรอก
เอ๋ ไม่รู้เพราะอะไร แต่คำตอบของเธอนั้นกลับเป็นไปด้วยความโมโห ทำไมเธอถึงพูดอย่างนั้นล่ะ
นายเองก็รู้เรื่องนั้นไม่ใช่หรือไง
เรื่องนั้น
ไม่ต้องมาทำเป็นไม่รู้เลยนะ ถ้านายเห็นนี่แล้วจะพูดแบบเดิมได้อยู่หรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ จู่ๆเธอก็ถกเสื้อขึ้นมา เดี๋ยวสินี่ทำอะไรอยู่นะ ผมก็ได้หันหน้าที่เขินอายของตัวเองไปทางอื่น
นายคิดว่าจะให้ผู้หญิงถอดเสื้อผ้าเองเหรอ มาช่วยฉันถอดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอ๋ จะดีเหรอ
เร็วๆเข้า
เข้าใจละ ผมก็ได้ดึงเสื้อขึ้น โดยไม่รู้เหตุผลอะไรทั้งนั้น หลังจากนั้น ผมก็เข้าใจว่าเธอกำลังหมายถึงอะไร ที่หน้าท้องของเธอนั้นมีรอยแผลไหม้ใหญ่อยู่
เท่านี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม รู้สึกแย่ละสิ รู้สึกขยะแขยงแล้วสิ ไม่มีใครเขาจะมาชอบผู้หญิงที่มีตำหนิแบบฉันหรอกนะ
พูดอะไรของเธอนะ ต่อจะให้มีแผลเป็นยังไงเธอก็ยังเป็นเธอนะ กับเรื่องแค่นี้ ผมไม่มีทางจะเกลียดเธอลงหรอก
โกหก จริงๆนายก็คงคิดว่ามันน่าขยะแขยงแล้วสิ ตอนฉันอยู่ม.ต้น พวกผู้หญิงก็มองว่าฉันเป็นพวกเก็บตัว พอขึ้นม.ปลายแล้วก็มีคนมาต่อว่าฉันโดยตรงเลยด้วยซ้ำ
ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่า เธอนั้น ผ่านเรื่องลำบากอะไรแบบนั้นมา ผมไม่เหมือนพวกนั้นนะเราก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆไม่ใช่หรือไง ข้อดีของเธอนะผมเองก็รู้นะผมตั้งหากที่จะไม่ให้อภัยคนที่ต่อว่าพูดจาไม่ดีใส่เธอนะ
ก็แค่ในตอนนี้เท่านั้นแหละ ยังไงซะ เดี๋ยวนายก็คงจะต้องผิดหวังกับร่างกายของฉันอยู่แล้วล่ะ
ใบหน้าของมิฟูยุนั้นดูเศร้าหมองอย่างยิ่ง ดูเหมือนว่าเรื่องแผลเป็นนั่นคงเป็นแผลในใจของเธออยู่แน่ เข้าใจแล้ว เธอไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้นะ แต่ไม่ว่ายังไง ผมจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดเลย
เชิญตามสบายเลย
ไม่ว่าผมจะพูดอะไรไป มันส่งไปไม่ถึงเธอนะ แต่เธอเองก็คงบอกไม่ได้ว่าเธอเกลียดผม ถ้าเกิดมิฟูยุ สามารถก้าวข้ามแผนในใจของเธอไปได้แล้วก็ ผมก็ยังพอจะมีหวัง ช่วงแรกก็มีติดขัดนิดหน่อย แต่หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราก็ค่อยๆกลับมาดีขึ้น พอคิดว่าการไปดูหนังกับเธอนั้น มันยังกับเดทก็รู้สึกเขินนะ แต่ในเมื่อตกลงกับเธอไว้ผมก็ต้องไป คิดถึงโรงหนังจริงๆ อุตส่าห์ทนรอมาตั้งปีหนึ่งเลยนะ
นั่นสินะ ก่อนสอบเข้าม.ปลายเรามาดูด้วยกันบ่อยๆแท้ๆ แต่พอขึ้นม.ปลายก็เพิ่งจะได้มา
แถมเธอเองก็ชอบบอกว่า อยากจะมีความรักเหมือนแบบในหนังด้วยสินะ
นายเองก็ชอบเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็นะ ที่ผมชอบหนังโรแมนติกได้ก็เพราะเธอนั่นแหละ ผมอยากจะชอบอะไรที่เธอชอบ ด้วยเหตุนั้นผมจึงได้มาชอบอะไรเหมือนเธอในที่สุด
เรื่องนี้เหมือนว่ามีดราม่าเรียกน้ำตาด้วยล่ะ ฉันคงได้ร้องไห้แน่เลย
เธอนี่ ยังอินกับหนังพวกนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่ถ้าจะร้อง ก็มาซบผมได้นะ
ไม่จำเป็นหรอกนะ ฉันเตรียมผ้าเช็ดหน้ามาแล้ว อีกอย่างโรงหนังมันไม่ใช่ที่ที่สำหรับซบใครสักหน่อยนะ
ก็แค่อยากลองอะไรใหม่ๆดูบ้างนะ
อันนั้นเอาไว้กับสถานการณ์อันอื่นดีกว่านะ
อาจเป็นเพราะว่าตื่นเต้นกับหนัง มิฟูยุก็กลับมาพูดเล่นกับผมได้อีกครั้งหนึ่ง แปลว่าอย่างน้อยเธอคงไม่รู้สึกอึดอัดอะไร พอมาถึงฉากสำคัญของเรื่อง ผมก็สังเกตว่ามิฟูยุร้องไห้ออกมาอยู่ เธอนี่ เซนซิทีฟจริงๆนะมิฟูยุ ช่วงฉากจูบตอนสุดท้ายนั้น เธอก็ได้มาจับมือของผม พอถึงฉากแบบนี้ เธอก็มักจะมาจับมือผมไว้เสมอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย ผมเอง ก็กำมือเธอไว้เหมือนกัน
ดีจังนะ ที่ความรู้สึกของเพื่อนสมัยเด็กของตัวเอกส่งไปถึงเนี่ย
นั่นสินะ ตอนแรกก็นึกว่าจะได้ลงเอยกับแฟนสาวซะแล้วอีก แต่สุดท้ายแฟนสาวก็ต้องตัดใจ หลังจากที่รู้ว่าคนที่ตัวเอกชอบนั้นไม่ใช่ตัวเอง ฉากนั้นน่ะ ก็ทำให้ผมเกือบร้องเหมือนกัน หลังจากหนังจบ พวกเราก็นั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ร้านอาหาร นี่ก็เป็นธรรมเนียมปกติของพวกเรา
จากนั้นฉันน้ำตาแตกเลยล่ะ ตอนที่แฟนสาวยอมเสียสละตัวเอกให้กับเพื่อนสมัยเด็กของเธอมันเป็นอะไรที่ซึ้งจริงๆ ตอนที่ตัวเอกได้จากเธอไป มันคงเป็นอะไรที่ลำบากสำหรับเธอมากสินะ แต่สุดท้ายตัวเอกก็ได้กลับไปหาเพื่อนเก่าในวัยเด็กของเขา นี่สุดยอดจริงๆเลย
ถึงจะเป็นคนซื่อบื้อหน่อยๆ แต่ในที่สุด เขาก็รู้ว่าใครที่เป็นคนสนับสนุนเขาจริงๆ เราสองคนก็คุยกันแบบนี้ไปอีก1 ชั่วโมง ทำไมจู่ๆฝนถึงมาตกแบบนี้เนี่ย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังแดดออกอยู่เลยแท้ๆ
เราสองคนก็ต้องมาเจอกับฝนไล่อย่างกระทันหัน เจอกันนะ ระวังอย่าให้ติดหวัดเข้าล่ะ
นายก็ด้วยนะ
หลังจากนั้นผมก็รีบวิ่งเข้าบ้าน อุตส่าห์ได้สนุกกับมิฟูยุแล้วแท้ๆ แต่ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ให้ตายสิ เปียกหมดเลย หวังว่ามิฟูยุจะโอเคนะ หลังจากที่ผมถอดเสื้อผ้ามาบีบน้ำออก และกำลังจะไปอาบน้ำนั้น ผมก็ได้ยินเสียงคนมากดออดหน้าบ้านผม ฝนตกแบบนี้ ใครกันนะ ผมใส่เสื้อเปียกนั้นอีกครั้งแล้วก็ไปเปิดประตู มิฟูยุ มีอะไรเหรอ
พอดีว่าฉันไม่ได้พกกุญแจตอนที่ออกมาเนี่ยแล้วตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่ที่บ้านเลยเนี่ย ฉันขอมาหลบฝนในบ้านนายสักพักก่อนจะได้ไหม
ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ ผมก็ได้เอาผ้าขนหนูมาให้เธอ แบบนั้นเดี๋ยวเธอจะติดหวัดเอานะ ผมว่าเธอเข้าไปอาบน้ำจะดีกว่า
นายเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอไง นายเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันเข้าต่อเอง
ผมจะให้มิฟูยุติดหวัดได้ยังไงกัน ไม่ว่าอะไรผมจะปกป้องเธอ เพราะฉะนั้นเข้าไปอาบก่อนเถอะ
ยังพูดอะไรเว่อร์ๆแบบนั้นไม่เปลี่ยนเลยนะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเข้าก่อนก็แล้วกันนะ
แต่จะทำยังไงให้แผลใจของเธอหายดีล่ะ ที่เราไปดูหนังกับเธอสำหรับผมมันก็เหมือนกับเดทนะ แต่สำหรับเธอคงไม่ใช่แบบนั้นแน่เลย ผมก็ต้องปวดหัวกับความสัมพันธ์ที่ไม่คืบหน้าของเราสองคน อะไรนะ ผมที่ได้ยินเสียงร้องของเธอนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปที่ห้องอาบน้ำเป็นอะไรหรือเปล่ามิฟูยุ
ฝักบัวมันมีแต่น้ำเย็นนะ
เอ๋ตรงหน้าผมนั้นคือมิฟูยุ ที่พันผ้าขนหนูไว้อยู่พอไปเช็คดูแล้วก็พอรู้ว่าปลั๊กที่เครื่องทำน้ำร้อนนั้นมันไม่ได้เสียบไว้นั่นเอง เท่านี้เครื่องทำน้ำอุ่นก็น่าจะ work นะ
ขอบใจนะยูอิจิ
ผมน่ะ ก็อดจ้องเธอในสภาพแบบนี้ไม่ได้
เสร็จงานแล้วนายก็รีบออกไปสิ
ผมได้รวบรวมความกล้าและไปจับตรงแผลที่เป็นของเธอ
ทำบ้าอะไรของนายน่ะนายหื่น
เธอก็ได้ตบหน้าผมเข้าให้อย่างจัง คือว่าเราเคยอาบน้ำด้วยกันไม่ใช่หรือไง
นั่นมันตอนเด็กๆนะ นายคิดว่าตัวเองอายุเท่าไหร่กัน มามองผู้หญิงอาบน้ำไม่พอยังจะมาจับอีก อยากจะเข้าคุกมากขนาดนั้นเลยหรือไง
ความรู้สึกของผมที่มีต่อเธอนั้นไม่เปลี่ยนหรอก ผมรักเธอนะ ต่อให้เธอจะมีแผลยังไง ผมก็ยังรักเธอนะ มิฟูยุ
สารภาพรักสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะ นายเพี้ยนไปแล้วหรือไง
ไม่ว่าเธอจะคิดยังไง ไม่ว่าจะเกลียดผมแค่ไหน ผมก็รักเธอนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะปกป้องเธอเองตลอดไป
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เพราะฉะนั้นออกไปได้แล้ว
ทำลงไปซะแล้ว แบบนี้ เธอคงจะเกลียดเราแน่เลย แต่ในระหว่างที่ผมกำลังจะออกจากห้องน้ำนั้น เธอก็ได้เข้ามาโอบกอดผม
ฉันเองก็ชอบนายเหมือนกัน แต่ฉันกลัวว่าสักวันหนึ่งนายจะเกลียดฉันขึ้นมาก็เลย นี่ผู้หญิงเขาอุตส่าห์ทำถึงขนาดนี้แล้วก็ช่วยรับผิดชอบด้วยนะ
อืม แน่นอนอยู่แล้วเธอรับรักผม ผมนี่มีความสุขจริง ถ้าอย่างนั้น เรามาอาบน้ำด้วยกันเลยไหม
คิดอะไรของนายกันฮะตาบ้า
เธอก็ได้เตะผมออกจากห้องอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จเราสองคนก็ได้มานั่งคุยกันที่โซฟา
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะทำอะไรขนาดนั้นเพื่อที่จะสารภาพรักเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฉันน่ะนายก็คงจะเข้าสังเตไปแล้วนะรู้ไหม
ก็แบบว่ามันเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่นะ
แบบนั้นน่ะมันน่าอายจะตายไปนี่ คราวหน้าน่ะช่วยทำตามขั้นตอนด้วยนะ เข้าใจไหม
มิฟูยุก็ได้เอามือมาประคองหน้าผม และเอาหน้าของเธอเข้ามาใกล้ ผมเองก็ไม่รอช้าที่จะจูบเธอ
เท่านี้ก็เป็นแฟนกันแล้วสินะ
มิฟูยุที่ยิ้มเขินๆดีใจจริงๆไม่นึกเลยว่าฝันเป็นจริงจะเป็นแบบนี้ ตอนที่เธอตบหน้าผม ผมก็คิดว่า มันคงจะจบสิ้นกันแล้วซะด้วย
ก็แบบนั้นมันช่วยไม่ได้นี่นะ โดนทำแบบนั้นมือมันก็ลั่นไปเองนะ
ไม่ใช่ว่าฉันพยายามจะตกหลุมรักคุณหรืออะไรทั้งนี้ ฉันแค่อยากให้คุณเข้าใจว่ารอยแผลของคุณไม่ใหญ่มาก ในสายตาของฉันเท่านั้น
แล้วที่นายพูดหลังจากนั้นว่าอยากจะอาบน้ำกับฉัน
ก็แบบว่ามันรู้สึกดีใจที่เธอยอมรับผมนี่นา ขอโทษนะ แต่ผมรักเธอ มิฟูยุ
นายนี่เลือกเวลาได้แปลกสุดๆไปเลยเนี่ย แต่ก็มีความสุขจริงๆที่นายบอกรักฉันเนี่ย ฉันเองก็รักนายมากเหมือนกันนะ แต่ว่านายอย่าทำอะไรแปลกๆอีกนะโอเคไหมยูอิจิ
ผมกับมิฟูยุกอดกันแน่นถึงจะทำเรื่องแปลกๆไปบ้างแต่ผมก็กอดเธอ และสาบานในใจว่า จะไม่ทำอะไรที่จะทำให้เธอเสียใจอีก